ค่ะเดี๋ยวไปชมค่ะพี่วันเดี๋ยวไปชมเนาะ พี่สุดมาแล้วมันสติมากมากครับ กายจะไม่ลำบากนะคะขอบคุณค่ะสาธุนะคะ มาแบบธรรมะนะคะขอบคุณมากๆเลย พี่ทำแต่คลิปสั้นค่ะค่ะพี่วันคลิปสั้นก็ดีนะพี่วัน <laughs> พี่วันรู้ไหมคลิปสั้นคลิปสั้นหนูอะคือแบบได้เหรียญเยอะกว่า ได้เอ่อ ได้เหรียญเยอะกว่าคลิปยาวอีกนะพี่วัน ทางพี่ยูเขาแจ้งมา ทำคลิปสั้นน่ะ ได้เยอะกว่าคลิปยาวนะคะ พี่มนต์จ้าพี่วันจ้าพี่สุดจ้าสวัสดีค่ะน้องนุ้ยขอบคุณน้องนุ้ยค่ะ ขอบคุณน้องนุ้ยคนสวยนะคะ พี่สุดก็ไหว้ไหว้ love love คุณธนดลจากน้องนุ้ยนะคะพี่วันก็น้องนุ้ยสวัสดีค่ะ พี่สุดก็ขอเออคุณธนดลค่ะ พี่สุดก็ love สิบแปดค่ะขอบคุณค่ะพี่สุด พี่สุดมาสองบ้านนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะสิบล้านดวงใจ สิบแปดล้าน love love มาทักทายกันนะคะทักทายส่งกำลังใจ ดูแบตดูแบตก่อน ดูแบตไม่ได้ ดูแบตไม่ได้ จะเลื่อนดูแบต น่าทำไมเลื่อนไม่ลง <laughs> เลื่อนไม่ลง พี่สุดบอกว่าไปละเอาประแจ ไปแลก ลูกอมก่อน <laughs> ค่ะพี่สุด แลกลูกอมเนาะ พี่สุดก็เยี่ยมเยี่ยมนะคะ ขนมไข่ขนมไข่จิ้งจกพี่พี่สุดขนมไข่จิ้งจก <laughs> สมัยก่อนนะเนาะแลกหาแลกขนมไข่จิ้งจกเนาะ เอาเอาเอาลูกนุ่นน่ะลูกนุ่น ไปหาเก็บเอาลูกนุ่น ไปแลกขนมไข่จิ้งจก พี่วันก็พี่สุดนะคะ น้องน้องวารีก็เอ่อสวยวารีจีบนะน้องนุ้ยนะคะ <laughs> จีบเลยจีบเลย <laughs> น้องนุ้ยบอกจีบได้นะคะจีบได้ใช่ไหมน้องนุ้ย พี่สุดก็ หัวเราะนะคะพี่สุดหัวเราะมา <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเนาะขนมแบบนั้นน่ะขนมไข่จิ้งจกน่ะ <laughs> ขนมภาษาอีสานก็ขนมไข่ขี้เกียจนะคะ <laughs> ขนมไข่ขี้เกียจ ชอบกินมากไม่รู้เขาเอาอะไรทำเนาะกิน เราก็กินอร่อยอร่อย เขาเอาสีเอา เอาอะไรมาให้กินก็ไม่รู้เนาะ เด็กๆอ่ะสมัยก่อน <laughs> หาเก็บเอา หาเก็บเอาลูกนุ่น เขาเรียกอะไรงิ้วเนาะ ลูกงิ้วใช่ไหมคะ ลูกนุ่น ลูกนุ่นสิไม่ใช่งิ้ว งิ้วก็คืองิ้วเนาะ ลูกนุ่นก็คือลูกนุ่น พี่สุดก็หัวเราะ พี่สุดหัวใจกอดกอด สมัยเด็กๆนะโอ้ยเราหาเก็บ หาเก็บเอา เอาเนี่ยแหละลูก ลูกนุ่น แล้วก็หาเก็บเอากระดูก <laughs> หาเก็บเอากระดูกที่เขาทิ้งอ่ะ กระดูก กระดูกที่เขาเอา เอา เอาแต่เนื้อออกอ่ะเนาะ กระดูกเอาไป เอาไปแลกเอาขนม เสียงน้องมนขาดขาดหายหายค่ะ จริงเหรอคะพี่วัน เอาทำไมขาดขาดหายหาย โทรศัพท์พี่วันหรือเปล่า เสียวอน สวัสดีค่ะ เสียวอน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เสียวอนได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ พี่วันบอกว่าเสียงขาดขาดหายหาย พี่สูตร ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ น้องแมว สวัสดีคุณวันธนา สวัสดีพี่สุด เลิฟสิบเก้า จากเสียวอนนะคะ พี่เสียวอนคะ จากน้องแมว พี่เออคุณวันธนาเอาบ้านใหญ่ไปเยี่ยมเด้อนะคะ พี่สุดได้ยินเสียงหนูชัดเจนไหมคะพี่สุด พี่สุดบอกว่าได้ยินค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่สุด จากพี่วัน แสดงว่าพี่วันโทรศัพท์พี่วัน